พูดในเรื่องสวัสดิการครับ
เขามีสามดีด้วยกันคือสมดุลดีสังคมดีแล้วก็อนาคตดีดีหมดเลย
อ่ะเอาเอาเริ่มที่
สมดุล
ดีก่อน
คืออะไรสมดุลดีมี
งบดูแลตัวเองไลฟ์สไตล์ทุกอย่างฉีดหน้าซื้อลู่วิ่งดูแล
ทำหน้าได้เหรอ
ได้ฉีดโบท็อกก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ได้หมด
ได้หมด
คุณน้องแต่งตอนนั้นซื้ออะไรนะคะ
ผมซื้อ Ray-Ban ครับ
ผู้ชายนะ
ผู้ดีว่ะ
ใช้งานบ่อยไง
ได้ Ray-Ban ใหม่มาหนึ่ง
ลาดูแลภรรยาคลอดบุตรได้ก็คือภรรยาคลอดบุตรผู้ชายเนี่ยลาหยุดได้สามสิบวัน
ใช่ให้ไปดูแลภรรยากับลูก
ไอตอนเราลูกเราคลอด
วันที่เมียกูคลอดลูกกูยังมานั่งทำงานกับมึงอยู่เลย
ใช่
พวกมึงก็ด้วย
ผมก็มาจัดรายการ
ใช่
พอถ้าไม่มาจัดรายการแล้วเอาที่ไหนไปจ่ายค่าคลอด
อันนี้คือลาได้สามสิบวัน
สามสิบวัน
ซึ่งซึ่งโคตรดีเลยเรารู้ว่าผู้หญิงเพิ่งคลอดเหนื่อย
แล้วถ้าถึงวันเกิดนะสมาชิกใครวันเกิดวันไหนเนี่ยวันนั้นหยุดฟรีไปเลย
หยุดเลย
ใช่ครับได้หนึ่งวัน
เราหยุดถามไหมยิ่งถามยิ่งแย่ มันมันชิ่งกลับมาที่เรา
เราไม่เท่าไหร่น้องเริ่มแม่กอดอกแล้วแม่ไม่โอเคแล้ว
เวลาเขาได้ยินว่าบริษัทอื่นๆมันดีอ่ะ
มี
เขาเขาเขา
มีค่าออกกำลังอีกนะสี่ร้อยบาทต่อเดือนไปสมัครฟิตเนสอะไรได้เลย
ได้หมด
ได้
นี่คือสมดุลดีนะมีช่องทางที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตแบบออนไลน์ทั้งเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัวด้วย
โอ้โหนี่ตามหาเองทั้งชีวิต
ไอ้ฮาร์ดกำลังพูดอยู่เลยว่าบางทีมีเรื่องเครียดไง
มาก
ใช่นี่เมื่อวานมีหมอโทรมาในรายการโอ๊ตพอดีนี่ว่าเสร็จเนี่ยจะไปหาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ใช่นี่ต้องหาเองอะดูหาเองเลยเนี่ย
ใช่
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะ Provident Fund การันตี สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
สวัสดิการส่วนลดเมื่อซื้อบ้าน เอส ซี เริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าถูกต้องครับผม
แล้วก็นี่ยูนิฟอร์มแจกฟรี
สังคมดีบ้างเมื่อกี้ที่บอกก็คือถ้าอายุ สี่สิบห้า แล้วคุณไม่มีแฟนเนี่ยเอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ถูกต้อง
สวัสดิการคนโสด
โสดนี่คือไม่แต่งงานถูกไหม
ใช่
ใช่
แต่มีแฟนได้
มีแฟนได้
ใช่
มีแฟนได้แต่ไม่มีไม่
ยังไม่จดทะเบียน
ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีใบสมรสอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรวะจริงปะเนี่ย
คือไม่เรามีสวัสดิการให้สำหรับคนที่แต่งงานไงคนละหมื่นเราได้อยู่แล้วแต่ทีนี้
แต่ทีนี้โสดก็ต้องได้ด้วย
ใช่โสดก็ต้องได้ด้วย
ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนมีคู่เท่านั้นนะ
แต่จริงๆคนแต่งงานเมื่อก่อนจะเป็นแค่ชายหญิงนะคะตอนนี้ก็คือสมดุล
เท่าเทียมเลย
เท่าเทียมได้เลยหญิงหญิงได้หมด
โอ้โหเป็นไงมึง
ที่นี่มีจัดวิทยุไหม
แล้วก็มีงาน outing ทุกปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
พวกนี้เราหยุดมาสี่ปีห้าปีแล้ว
เขาไปไหนกันบ้าง outing ที่เนี่ย
ไปเชียงใหม่เชียงใหม่ก็มี
เคยไปมีไปเชียงใหม่
ล่าสุดนี้ไปนครนายกมานะใช่ไหม
นครนายกเชียงใหม่
และพนักงาน
โควิด
กี่คนกี่รถบัสจำได้ไหม
อ่าประมาณสี่คันรถบัส
แต่ตอนเราตอนเราไปเชียงใหม่นั่งเครื่อง
คนละกลุ่มกันนะ
นั่งเครื่อง
เชียงใหม่นั่งเครื่องไปหมดนะ
อ่ะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กิจกรรมสานสัมพันธ์ Sport Day
ใช่
แล้วก็มีอะไรเนี่ยข้าวกันป่ะทุกเดือนนี่คืออะไรงบอาหารกลางวันสำหรับพนักงานในการกินข้าวร่วมกัน
ใช่ค่ะคือถ้าเป็นที่ตึกเขามีแบบจัดโซนให้แบบมาทานข้าวกลางวันได้ฟรีเลยนะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็นหน้างานนะคะก็จะให้เป็นงบมาทานข้าวด้วยกัน
ก็โอเค
ให้ไปซื้อข้าวกินกันเป็นรายเดือน
กุ๊กกีบ
ทริปท่องเที่ยวพักผ่อนสำหรับเซลล์ที่ทำยอดขายได้ตามเป้า
ใช่เขาก็จะมีไปแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันบ้าง
โอ้โหญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเลย
ไปต่างประเทศกันเลย
ใช่แถม pocket money
กิจกรรมท่องเที่ยวทำบุญสำหรับพนักงานในแต่ละเดือนเกิดก็มีอีกเป็นทริป birthday
ใช่สมมติว่าเดือนนี้อ่ะพนักงานบริษัทนี้
เกิดในเดือนเดียวกัน
ใครเกิดเดือนเดียวกันเราก็จะจัดทริปท่องเที่ยวไปทำบุญด้วยกันบ้าง
คนที่เกิดเดือนเดียวกัน
ไปทานอาหารทะเลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำเรื่องดีๆด้วยกัน
งาน town hall ประจำเดือนเปิดโอกาสให้พนักงานได้พูดคุยและรับฟังแนวทางการทำงานจาก ซี อี โอ และผู้บริหาร
เป็น
ทุกๆเดือนค่ะก็จะมีการแบบซูมกันทั้งองค์กร
ใช่
สรุปเดือนกันหน่อย
บริษัท ใช่ค่ะแต่ว่า
ก็แชร์กันว่าแต่ละหน่วยงานมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมอะไร
เราเคย
กับ ซี อี โอ โดยตรงใช่ครับ
จาก ซี อี โอ โดยตรง
ประเมินผลอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยมีนะ
ใช่ครับ
แต่ไม่มีมานานแล้ว
ใช่
เป้าหมายบริษัทต่างๆ ว่าปีนี้เราจะขึ้นกี่โครงการ นโยบายต่างๆ วัฒนธรรมองค์กรต่างๆเนี่ยค่ะ ซี อี โอ ก็พยายามที่จะแบบเข้าให้ถึงพนักงานทุกท่าน
คุยกันว่าปีหน้าจะมีโครงการอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่
ของเราคุยกันว่าปีหน้าในรายการเดิมยังอยู่ไหม
อะไรหลุดบ้าง
ใช่ใช่
โอ้ย
พอแล้วไหมพอแล้วอ่ะ
มันมีข้อ
ยังไม่ยัง
มีอนาคตดีอีกนะ
มีอะไรอีก
อนาคตดีคือบริษัทจะมีหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับพนักงานในแต่ละอาชีพ เช่นเซลล์เนี่ยมีการปรับบุคลิกภาพให้ด้วย
ใช่ คืออย่างเราเองอะเราไม่เคยมีความรู้เรื่องการเป็นเซลล์มาก่อน
อ่ะมันเพิ่งเริ่มต้นมาทำงานปีแรก
ใช่เราไม่รู้เลย แต่ที่เนี่ยค่ะเขาก็มีการจัดหลักสูตรให้พนักงานอบรม
อ่า
อย่างเช่นแบบศิลปะการสื่อสารกับลูกค้าบุคลิกภาพต่างๆ
เขาบอกมีสอนแต่งหน้าด้วย
ใช่
อ่า
และแค่นี้
มีมีครับมี
สินเชื่อต่างๆ เวลาให้คำปรึกษากับลูกค้า เวลาเรื่องแบงค์เรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ก็มีความรู้ก็เสริมด้วยคือเรายิ่งรู้เยอะก็ยิ่งขายง่าย
ใช่เพราะเหมือนจริงๆ การเป็นเซลล์ขายบ้านมันเหมือนการเป็นเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้ามากกว่า
อย่างเป็นฝั่งของ engineer ก็จะมีอ่าพวกอัปเดตวัสดุใหม่ๆ
มีครับ
พวกมาตรฐานอ่างานก่อสร้างใหม่ๆ
ราคาอะไรมันก็ปรับ
ใช่ครับ
แล้วก็อบรมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันระบบใหม่ๆของ SC ที่มีการออกมาเรื่อย
ศิลปะป้องกันตัวมีไหม เจอลูกบ้านแบบว่า
ไม่ต้องไปพันศอกใส่ลูกบ้านนะไม่ต้อง
ทั้ง สาม คนนี้เขาบอกว่าเริ่มจากการเป็น officer ปัจจุบันอยู่ในระดับ senior
ใช่เมื่อก่อนเราเข้ามาเราก็เป็น junior เป็นเซลล์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลากี่ปีที่ที่ได้โปรโมท
ประมาณสาม
ประมาณสาม
สองปีสองสามปีเนาะ
ขั้นละสองอะขั้นละสอง
ขั้นละสองเหรอ
ใช่ผมมาผมมาที่นี่ที่แรกเป็น site engineer ก่อน
อ่า
site engineer พอ สอง ปีก็ senior site engineer ปัจจุบันก็
อ่า
project engineer
ตำแหน่งขึ้นนี้เงินเดือนก็ขยับขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่จริงๆถ้าเราบอกเราให้ตำแหน่งยังไม่ขยับเงินเดือนขึ้นทุกปี
เงินเดือนขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่แล้วแล้วพอตำแหน่งเพิ่มก็มันก็จะได้ plus ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ใช่
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ขึ้นเหรอเงินเดือน
ขึ้น
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
สวัสดิการปกติ
จริงๆตอน
ขึ้นทุกปีครับ
ตอนตอนโควิดบอกว่าแบบ ซี อี โอ แบบซื้อใจพนักงานมากเลยนะคะ ก็คือแบบให้โบนัสเพิ่มไปเลยก้อนหนึ่ง
จริงเหรอ
กับทุกๆคน
ทั้งทั้งที่ยอดขาย
ทั้งที่ทำงานน้อยลง
มันมันไม่ควรจะดีแน่ๆในช่วงโควิด
ใช่แต่มันตีกลับกันกลายเป็นว่าบ้าน SC ขายดีขึ้น เพราะว่าใจพนักงานมันอยากขายไงเอออยาก
ใจมันใจมันฮึกเหิมไง
งั้นเหตุการณ์ไม่เกี่ยวแล้ว
นายดีเราขนาดนี้กูทุ่มหัวใจ มากันที่สำคัญที่สุด
คือ
โบนัส
อืม
ได้ยินมาว่าเครือ SC เนี่ย ขอให้อยู่ในเครือ SC
แรงใช่ไหมโบนัสแรง
แล้วของ
จริงครับ จริง
SC Asset เป็นยังไงโบนัส
จริงๆบอกได้เลยเหรอคะ
บอกได้ไหมครับ
เอาเอาว่า
ก็ก็เอาเป็นว่า
เอาที่พูดได้อ่ะ
มีทุกปีไหม
มีทุกปี
มีทุกปีครับมีทุกปี
โอ้มีทุกปีคือเป็นเรื่องปกติ
มีทุกปีครับ
เอาเอาที่ผ่านมาต่ำที่สุดกี่เดือน เอาเอาที่
เอาต่ำที่สุด
ของผมมากมากกว่าที่พี่เผือกพูดไว้เมื่อกี้
ฮะฮะฮะ
ตั้งแต่ผมทำมานะ
ครับ
พูดได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดได้ครับพูดได้พูดได้
แต่ไม่ใช่รุ่นเรา
ไม่ใช่รุ่นเราไม่ใช่รุ่นเราผมยืนยัน
เราเคยเป็นสิบ สิบเอ็ดเดือนเหมือนกัน
มีด้วยเหรอ
รุ่นพี่เป้ยุคแต่ก่อน
ถ้าต่ำสุดคือมากกว่าที่เราพูดงานนี้จบแล้วไม่ต้อง
อันนี้ฝั่ง engineer เท่านั้นนะ
engineer และเซลล์
เซลล์ก็จะมีพวกค่าคอมมิชชั่นต่างๆ
มีมีค่าคอมบวกอีก engineer เขาอาจจะไม่ได้คอม
ทะลุเป้า
อ่า
ก็จะมีโบนัสมาให้อย่างเงี้ยหนักไหมของเราหนักไหมเราซื้ออะไรดีกว่าอ่ะโบนัสออกเราซื้ออะไร
จริงๆก็ พอๆกันใช่ป่ะคะ
ใกล้ๆเคียงกับ engineer
ใกล้เคียงกันใช่
ใกล้ๆเคียง
ที่อยู่เนี่ยพนักงานภายในทั้งนั้นนะที่ซื้อบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเรา
อ๋อนี่
ซอยหนึ่งซอยสองเนี่ย
เนี่ยบ้านหนองแตงเนี่ยอยู่ซอยนี้บ้านหนองแตงเนี่ย
เราไม่ได้ซื้อแถวนี้ซื้อทั้งซอย
ซื้อซอยหนองแตงบอกโบนัสพี่โบนัสเบาๆพี่
แต่ทั้งปีเขาก็แบบทำงานกันแบบ
หนักหน่วง
ใช่เขาก็เต็ม
แล้วหาว่าพวกผมไม่ทำงาน ทำไม่ได้น้อยลงเลย
ไม่ใช่เขาก็แบบตั้งใจทำงานสุดความสามารถ
พวกเราก็ตั้งใจ
ตั้งใจ
ต้องตลกกันทุกวินาทีด้วย
เปลี่ยน
ไม่ตลกก็หาว่าขาลงแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตลกก็หาว่าขาลง
เออไม่ตลกหาว่า drop ก็ตลกกันตลอดเวลา
งั้นลองพูดถึงหัวหน้างานเราหน่อยได้ไหมหัวหน้าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
หัวหน้าใกล้เคียงใกล้ตัวก่อนละกันคืออย่างของเซลล์เขาก็จะมีแบบ supervisor หรือ manager อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เป็นเราอยู่กันแบบครอบครัวน่ารักใช่ค่ะแล้วก็อ่าพอ่าหัวหน้าเราเป็นคนให้เขาเรียกอะไรอ่ะเปิดกว้างในการรับฟัง
ใช่ ให้โอกาสเนอะ
ใช่รับฟังข้อคิดเห็น แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพร้อม support ลูกน้องตลอดเวลา
หัวหน้าที่เป็นใกล้ๆก็จะมีผู้จัดการ
ครับ
ใช่ครับก็คือผู้จัดการจะให้คอยโปรเจกต์ก็จะให้คอยให้โอกาส ก็คือบางอย่างที่เป็นหน้าที่ของของเจ้านายเจ้านายก็เอ้ย
ลองมาทำดู
มาทำลองทำดูเพื่อเพื่อเพราะว่าอนาคตเราก็ต้องมาเป็นเหมือนเขาใช่ใช่ครับ
ก้าวหน้าต่อไป
ไม่ได้มองว่าเขาขี้เกียจมองว่าให้โอกาส
ใช่ครับ
พยายามชี้อีกมุมหนึ่ง
เคารพการทำงาน
คนเลวจริงเลย
พยายามหยอดข้อไม่ดีให้ไม่ได้ดีเกินนะ
แคสไปเรื่อยๆแคสไปเรื่อยๆคนที่ทำงานที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนแบบไหน
อ่าจะต้องมี active นิดนึงครับผม
อ่าขยันหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทัศนคติบวกค่ะ และที่สำคัญทุกคนเดซีรับประกันเลยค่ะว่ารักองค์กรทุกคน วัฒนธรรมองค์กรต่างๆ
ใช่
ก็จะเป็นอีกแบบ
เหมือนหลอมให้เราเนาะเหมือนหลอมให้เราเป็นเป็นคนที่ active แล้วก็
ดูทรงแล้วพอมาอยู่นี่แล้วไม่อยากย้าย
เออไม่ได้อยู่กันเจ็ดแปดปี
สวัสดิการมันตึ้มอย่างเงี้ยย้ายไปไม่รู้เป็นไงนะ
ใช่พูดถึงเรื่อง generation gap ในองค์กรหน่อยมีไหมที่นี่
อ่า มีแบบว่า
ความต่างในเรื่องวัยคุยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกัน
วัยรุ่นกับคนอาจจะวัยสูงผู้ใหญ่หน่อยที่นี่มีมีช่องว่างตรงนี้ไหม
มีไหม
อ่าจริงๆจริง ๆ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ หมายถึงว่าของสมมติว่า generation
ทัศนคติเนาะ
ที่ที่ที่เขาทำงานมาเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเราให้ความสำคัญกับการแชร์ความคิดเห็น
อืม อืม
อย่างคนรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้เขาก็เปิดรับคนรุ่นใหม่ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีนวัตกรรมมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาให้พัฒนา
ด้วยด้วยตัวผมเองเนี่ยตอนผมเข้ามาผมจะเป็น junior
ครับ
ทำงานกับพี่ที่มีประสบการณ์เยอะๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราเราเป็นเด็ก เราจะชอบไปถามพี่เขาพี่อันนี้แก้ยังไง อันนี้ทำยังไง ด้วยบางอย่างเวลาพี่เขาบอกเฮ้ยเองทำนี้ก่อนสิเองทำนี้ก่อนสิ
No.
ตอนนั้นที่เราเป็นเด็กเรายังรู้สึกเฮ้ยทำไมพี่ทำไมพี่เขาเก่งทำไมพี่เขาแก้ปัญหาได้เฮ้ยทำไมเรานึกตั้งนานแก้ไม่ได้
นึกไม่ออก
แต่พอเราเริ่มขยับขยับขึ้นมาเป็น senior มากขึ้น เราก็อ๋ออันเนี้ยพี่เขาผ่านมาแล้ว
ประสบการณ์
อ่าประสบการณ์มาแล้ว น้องมาถามเราก็จะแก้ให้น้องได้เหมือนที่เราเคยถามพี่เขา
พูดถึงความประทับใจต่อตัวองค์กรหน่อยดีกว่าแต่ละคนประทับใจเรื่องอะไรบ้าง
ของของผมจะเป็นชอบวัฒนธรรมมากครับวิศวกรแต่ละ site ใช่ไหมครับก็เราจะรู้จักกันหมดในกลุ่ม สมมุติเราขาดช่างก็โทรไปถามน้องอีกอีกโครงการหนึ่งเฮ้ยมีช่างชุดนี้ไหมมีช่างกระเบื้องไหมช่างก่อฉาบไหมเพื่อเอามาช่วยกันเพื่อมา support กัน
ให้งานมันเร็วยิ่งขึ้น
ใช่เพื่อไม่ใช่ว่าเรา
กักกันเองอะ
เราแค่แบบต้องการแค่โครงการเราให้สำเร็จ แต่ว่าอีกโครงการหนึ่งก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน
ของเรามีไหมข้ามคลื่นมาช่วยกัน
น่าจะมีบ้าง
No
No no no no
ไม่ใช่หน้าที่พี่พี่ก็ไม่อยู่แล้ว
สำหรับโบประทับใจเวลาที่เราขายบ้านดีกว่า
อืม
คือบางทีเราเราเคยรู้สึกว่าจริงๆการเป็นเซลล์มันก็คือการขายไปแล้วก็ได้เงินมา
เออ
จริงๆอันนั้นมันก็คือความสุขความสุขหนึ่งค่ะแต่โบรู้สึกว่าการความสุขในการเป็นอาชีพเป็นเซลล์ขายบ้านอะค่ะมันคือการทำให้บางทีบางบ้านเขาก็จัดกระจายกันแต่เราเนี่ยมีทำให้เขาได้มีบ้านเพราะลูกค้าบางคนไม่รู้เลยค่ะว่าบ้านเนี่ยต้องกู้เท่าไหร่เขาซื้อบ้านได้ไหมหรืออะไรก็ตามแต่
อืม อืม มาแบบไม่มีความรู้
ใช่ แต่ว่าเราอ่ะให้ข้อมูลเขาให้คำปรึกษาเขาจนเขามีบ้านหนึ่งหลัง แล้ววันหนึ่งเขามาขอบคุณเราว่าแบบว่า
อ๋อเหรอ
เฮ้ยขอบคุณนะที่แบบทำให้พี่ตัดสินใจให้ได้บ้านวันนี้ เพราะว่านะวันนี้คือแบบลูกเขามีความสุขมากวันนั้นลูกเขาอยู่ในท้อง วันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่เขาแบบเฮ้ยป้อนข้าวลูกลูกๆมาแบบใช้พื้นที่ส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความสุข
บางคนก็บ้านหลังแรก
เออ
ใช่พี่เผือก
อาจจะเป็นบ้านหลังเดียวเลยก็ได้ไง
บ้านไม่ได้ซื้อกันบ่อยนะ
ใช่
ใช่แล้วรายละเอียดมันเยอะบางทีการให้เราที่เราให้ข้อมูลให้คำปรึกษาเขาให้ดีที่สุดได้เต็มความสามารถของเราอ่ะมันก็เหมือนเราได้ช่วยครอบครัวหนึ่งให้เขามีความสุขได้มีบ้านหนึ่งหลังขึ้นไป
ที่เหลือเขาตัดสินใจเอง
ใช่
ดอกเบี้ยบ้านตอนนี้เท่าไหร่
ถูกค่ะตัดสินใจซื้อเลยค่ะ ขายของเลย
เนี่ยหลงหลงสวัสดิการเขาก็ซื้อบ้านเขาเลย
พูดเป็นขนมครกเนี่ยซื้อเลยค่ะ
นึกว่ากล่องยี่สิบ
เออ
แล้วคุณเบนนะคะคุณเบนนะครับ
ของผมก็จะอารมณ์คล้ายๆกับพี่ต๋องนะครับผม
อืม
พี่ๆน้องๆครับคอยช่วยเหลือคอย support เรา
อืม
ในในการทำงานเลยประมาณนี้ครับผม
ทีมอะเนาะ
ใช่ก็คือมีทีมที่ดีอะไรประมาณนี้ครับเราก็ทำให้เราอยากมาทำงานแล้วเราประทับใจในการทำงานของเรา
อืม
จริงจริงค่ะ
อะไรประมาณ
บรรยากาศน่าอยู่
ใช่ใช่ใช่
จริงๆจะถามเรื่องความสุขในการทำงานจริงๆทั้งหมดนี้ก็คือความสุขแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็สมกับที่ทาง SC Asset เขาตั้งเป้าไว้เขาอยากพาให้บริษัทเนี่ยกลายเป็นแบบอันดับหนึ่งที่คนอยากมาอยู่มากที่สุด
ครับ
เอาถ้าฟังแค่เนี้ยเราก็อยากเข้าแล้วนะ
ใช่ดูบรรยากาศดี
แล้วเหมือนมันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนี่
ใช่
มันต้องไม่หยุดเท่านี้
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเรียนจบอะ
เฮ้ย
แนะนำไว้ให้รีบมาก่อน เพราะว่ายิ่งโตขึ้นโตขึ้นคุณก็
มันโต
เฮ้ยอันนี้จริง
แน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเป็นสวัสดิการของฝั่งพนักงาน site นะ
อืม
คุณรู้ฝั่งออฟฟิศเปล่า มีอีกนะ
อุ้ยอ๋อ
เขาบอกทุกวันนี้ทำงานไม่ได้ไม่ได้ห้าวันนะ ไม่ได้จันทร์ถึงศุกร์นะ
เขาเรียก hybrid workplace คือแบบ เข้าออฟฟิศแค่สามอีกสองวันทำงานจากที่ไหนก็ได้
อ่าใช่ ใช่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 
Work from work from anywhere ป่ะคะ
ของเราเนี่ย
อ่า work work anywhere
Work from anywhere เลยเหรอ
anywhere ไม่ต้อง home ก็ได้
ใช่